สวัสดีค่ะ การทำความเข้าใจผู้คนในทีมหรือว่าในองค์กรเนี่ยนะคะ ถือเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพ ความสามารถ หรือเออแนวโน้มที่แต่ละคนจะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเครื่องมือตัวหนึ่งที่องค์กรหลายแห่งใช้กันนะคะ ก็คือ Psychometric Test โดยจะอ้างอิงจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เจ้า Psychometric Test เนี่ยมันคืออะไร แล้วมีแบบไหนบ้างที่เอ่อนิยมใช้ในการประเมิน Talent ประโยชน์ที่องค์กรจะได้คืออะไร และก็แน่นอนข้อควรระวังในการเอาไปใช้ด้วยค่ะ
ครับ ก็เป็นเครื่องมือที่พยายามจะวัดสิ่งที่ซับซ้อนนะครับ คุณสมบัติทางจิตวิทยาเนี่ย คือธรรมชาติของคนเรามันซับซ้อนมากจริง ๆ จุดเด่นของเครื่องมือพวกนี้ก็คือ การเอาหลักการทางสถิติ จิตวิทยาเข้ามาช่วย เพื่อให้ผลมันออกมาน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นกลางมากขึ้น ลดอคติส่วนตัวของผู้ประเมินลงไปได้เยอะ ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยครับ ในการประเมินผลให้ยุติธรรม
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จากข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ย ลองอธิบายให้ชัดๆ อีกทีได้ไหมคะว่า จริง ๆ แล้ว psychometric test นี่คืออะไรกันแน่คะ เท่าที่จับประเด็นได้จากข้อมูลนะคะ มันคือเหมือนเป็นชุดแบบทดสอบที่ออกแบบมาอย่างเป็นระบบเลย เพื่อวัดคุณสมบัติทางจิตหรือลักษณะเฉพาะของคนเรา เช่นเอ่อบุคลิกภาพหรือ personality ความถนัดหรือ aptitude นะคะ ความสามารถในการคิดการใช้เหตุผล reasoning ability หรือแม้แต่แรงจูงใจ motivation อะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่เลยครับ และจุดที่มันต่างจากการประเมินทั่วไป หรือแค่การสัมภาษณ์ ก็คือกระบวนการสร้างที่เข้มงวด แบบทดสอบที่ดีเนี่ยต้องผ่านการทดสอบทางสถิติเยอะมากครับ เพื่อยืนยันความเที่ยงตรง หรือ validity ว่ามันวัดในสิ่งที่ต้องการจะวัดจริง ๆ นะ แล้วก็ความน่าเชื่อถือ reliability คือวัดกี่ครั้งผลก็ควรจะใกล้เคียงเดิม ไม่แกว่งไปมา หลักการพวกนี้ล่ะครับ ที่ทำให้ผลมันดูเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น ลดเรื่องความรู้สึกส่วนตัวลงไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือพยายามทำให้สิ่งที่ดูจับต้องยากวัดผลได้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ทีนี้พอจะเอามาใช้ในองค์กรเพื่อประเมิน Talent หรือคนเก่งๆ เนี่ยค่ะ มีรูปแบบไหนที่นิยมใช้กันบ่อยๆ บ้างคะ
จากข้อมูลที่เห็นนะครับ ประเภทแรกเลยที่เด่นมากใช้กันเยอะมากก็คือ personality test ครับ แบบทดสอบบุคลิกภาพ
ค่ะ
ตัวนี้ฮิตมาก
เป้าหมายหลักๆ ก็คือช่วยให้องค์กรพอจะเห็นภาพว่าเออคนนี้น่าจะมีแนวโน้มพฤติกรรมยังไง เวลาทำงานกับคนอื่นเป็นแบบไหน สไตล์การรับมือกับปัญหายังไง หรือจะเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรได้ดีไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีโมเดลหนึ่งที่พูดถึงบ่อยมากในข้อมูลก็คือ Big Five
อ่า ใช่ครับ Big Five หรือบางทีก็เรียกว่า Ocean Model นะครับ
ค่ะ ตัวย่อเขาเลย ใช่ค่ะ เพราะมันย่อมาจาก ห้า องค์ประกอบหลักคือ O คือ openness to experience การเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ C คือ conscientiousness ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความรอบคอบ E extraversion การแสดงออก การชอบเข้าสังคม A agreeableness ความเป็นมิตร การประนีประนอม แล้วก็ N neuroticism หรือบางทีก็วัดด้านตรงข้ามคือ emotional stability ความมั่นคงทางอารมณ์อะนะคะ
ครับ การเข้าใจ ห้า มิตินี้มันก็ให้ข้อมูลเชิงลึกที่ดีนะครับ ช่วยให้องค์กรพอจะคาดการณ์สไตล์การทำงานได้บ้าง เช่น คนที่ conscientiousness สูงๆ ก็อาจจะเหมาะกับงานที่ต้องการความละเอียดรอบคอบมากๆ หรือคนที่ agreeableness สูง ก็อาจจะทำงานเป็นทีมได้ดี แต่แต่จุดสำคัญที่ต้องย้ำเสมอเลยนะครับ คือผลพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวตัดสินความสำเร็จนะ มันบอกแค่แนวโน้มไม่ใช่ความสามารถ
อืม
พฤติกรรมจริง ๆ ของคนเรา มันขึ้นกับปัจจัยอื่นเยอะมาก ทั้งสถานการณ์ตอนนั้น หรือแรงจูงใจ
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากเลยค่ะ ไม่ใช่เห็นคะแนนปุ๊บตัดสินปั๊บไม่ได้เลย ต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วย โอเคค่ะ งั้นมาดูประเภทที่ สอง กันบ้างค่ะ aptitude test หรือแบบทดสอบความถนัด
ครับ ตรงนี้ก็สำคัญ
ตัวนี้ดูจะเน้นต่างจาก personality test นะคะ จากข้อมูลที่อ่านมา aptitude test นี่จะเน้นวัดศักยภาพมากกว่า
ใช่ครับ ศักยภาพหรือ potential
คือความสามารถแฝงที่จะเรียนรู้หรือพัฒนาทักษะอะไรบางอย่างในอนาคต ไม่ได้วัดว่าตอนนี้รู้อะไรมาแล้วบ้าง ตัวอย่างที่เห็นบ่อยๆ ก็จะมีเช่นเอ่อ verbal reasoning
ครับ การใช้ภาษา
ความสามารถในการเข้าใจตีความข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือหรือคำพูด แล้วก็ numerical reasoning
อันนี้ก็เรื่องตัวเลขสถิติ
ใช่ค่ะ ความสามารถในการทำงานกับตัวเลข ข้อมูลเชิงปริมาณ กราฟ ตารางอะไรพวกนี้ แล้วก็อีกอันที่น่าสนใจคือ abstract reasoning
อ๋อ ตัวนี้จะดูพวก pattern
ใช่ค่ะ วัดความสามารถในการมองเห็นแบบแผน ความเชื่อมโยงตรรกะที่ซ่อนอยู่ ในข้อมูลที่อาจจะเป็นรูปทรง สัญลักษณ์ที่ดูเป็นนามธรรมหน่อย
ถูกต้องครับ จุดเน้นของ aptitude test คือ potential ที่จะโตได้ มันต่างจาก achievement test ที่วัดว่าเรียนรู้อะไรมาแล้ว aptitude test เลยมีประโยชน์มากในการคัดเลือกคนสำหรับตำแหน่งที่ต้องเรียนรู้งานใหม่เยอะๆ หรืองานที่ต้องการทักษะซับซ้อนที่ต้องใช้เวลาพัฒนา เช่น งานวิเคราะห์ข้อมูล วางแผนกลยุทธ์ หรืองานแก้ปัญหาซับซ้อนเนี่ย ข้อมูลที่เราดูกันมาก็ชี้ว่า aptitude test บางตัว มีความสัมพันธ์กับการเรียนรู้งานใหม่ๆ ได้ค่อนข้างดีเลยครับ
เหมือนมองหาแววหรือต้นทุนที่จะเอาไปต่อยอดได้นั่นเองนะคะ น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งที่ดูจะเน้นการเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงมาก ๆ ก็คือ situational judgment test หรือ เอส เจ ที
ครับ เอส เจ ที
แบบทดสอบการตัดสินใจในสถานการณ์จำลอง รูปแบบของ เอส เจ ที เท่าที่เข้าใจจากข้อมูลนะคะ คือจะให้สถานการณ์จำลองมาเลย ที่อาจจะเจอได้จริง ๆ ในที่ทำงาน เช่นเอ่อปัญหาในทีม ลูกค้า complain
ครับ สถานการณ์จริงเลย
หรือการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างภายใต้ความกดดัน แล้วก็ให้เราเลือกว่าจะตอบสนอง หรือจะทำยังไงที่คิดว่าดีที่สุด เหมาะสมที่สุด
สิ่งที่ เอส เจ ที ให้ได้ และน่าสนใจมากคือ มันพยายามวัดว่าคนคนนั้นจะเอาความรู้ ทักษะ หรือแม้แต่สามัญสำนึก มาประยุกต์ใช้ในบริบทการทำงานจริงได้ดีแค่ไหน ซึ่งบางทีการสัมภาษณ์อย่างเดียวอาจจะวัดยาก
อืม จริงค่ะ
เพราะคนอาจจะตอบในสิ่งที่ควรตอบ ไม่ใช่สิ่งที่จะทำจริง
ใช่ใช่ตอบแบบโลกสวยไว้ก่อน
ๆ ครับ <laughs> เอส เจ ที มันช่วยให้เห็นกระบวนการคิด การให้น้ำหนักปัจจัยต่างๆ เวลาต้องตัดสินใจในสถานการณ์จริง ๆ ได้ชัดเจนขึ้น ก็จะได้ข้อมูลเชิงลึกที่ต่างไปจากแบบทดสอบอื่น ๆ ครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมของเครื่องมือแต่ละประเภทแล้วนะคะ ทีนี้คำถามสำคัญเลยคือ แล้วองค์กรจะได้อะไร ประโยชน์จริง ๆ ที่จับต้องได้จากการลงทุนลงแรงใช้เครื่องมือเหล่านี้คืออะไรคะ
มีหลายประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลเลยค่ะ ข้อแรกที่เน้นมาก ๆ เลยคือ การลดอคติในการคัดเลือก หรือ reduce bias
ค่ะ อันนี้สำคัญ การใช้แบบทดสอบที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับทุกคนเนี่ย มันช่วยให้มีเกณฑ์ที่ชัดเจน เป็นกลางมากขึ้น ลดอิทธิพลของความรู้สึกส่วนตัว ความประทับใจแรก หรืออคติที่เราอาจจะไม่รู้ตัวที่มันส่งผลต่อการตัดสินใจได้ อีกประเด็นคือการเพิ่มความแม่นยำในการทำนายผลการปฏิบัติงาน
Predictive accuracy.
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยหลายชิ้นในข้อมูลที่เราดูก็ชี้ว่าคะแนนจาก psychometric test บางประเภท โดยเฉพาะ aptitude test กับ เอส เจ ที เนี่ย ถ้าใช้ร่วมกับข้อมูลอื่น ๆ อย่างเหมาะสมนะคะ มันช่วยคาดการณ์แนวโน้มความสำเร็จหรือ performance ในงานได้ดีขึ้น ดีกว่าใช้แค่เรซูเม่หรือสัมภาษณ์อย่างเดียว
ใช่ครับ และความแม่นยำนี้ไม่ใช่แค่เรื่อง performance อย่างเดียวนะ ยังรวมถึงการทำนายความเข้ากันได้กับวัฒนธรรมองค์กร หรือ Team Fit ด้วย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ซึ่งข้อมูลจาก personality test ก็พอจะให้สัญญาณเบื้องต้นได้ ช่วยลดความเสี่ยงในการจ้างคนที่ไม่ฟิตเข้ามา ซึ่งอาจจะส่งผลเสียกับทีมระยะยาวได้ครับ
และประโยชน์มันไม่ได้มีแค่ตอนคัดคนเข้าทำงานเท่านั้นใช่ไหมคะ เหมือนจะเอาไปใช้กับการพัฒนาคนในองค์กรได้ด้วย
ถูกต้องครับ นั่นเป็นอีกข้อที่สำคัญเลยคือ การสนับสนุนการพัฒนาพนักงาน หรือ H Employee Development
อืม
ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับจุดแข็ง จุดอ่อน สไตล์การทำงานที่ได้จากแบบทดสอบ สามารถเอาไปใช้เป็นข้อมูลตั้งต้น ในการทำแผนพัฒนาพนักงานรายบุคคล หรือ ไอ ดี พี ได้
Individual Development Plan
ใช่ครับทำให้รู้ว่าควรจะส่งเสริมด้านไหน หรือต้องพัฒนาตรงไหนเพิ่มเติม มันตรงจุดมากขึ้น
ทั้งตัวพนักงานเองแล้วก็องค์กรด้วยนะคะ
ครับ แล้วถ้ามองในมุมประสิทธิภาพกระบวนการโดยรวมนะ การใช้แบบทดสอบในขั้นตอนแรกๆของการหาคนเนี่ยยังช่วยประหยัดเวลาและทรัพยากรได้ด้วย
อ่า ใช่ค่ะ save time and cost
ครับ การกรองผู้สมัครเยอะๆด้วยแบบทดสอบออนไลน์ ช่วยให้ทีม เอช อาร์ โฟกัสไปที่คนที่น่าจะใช่จริง ๆ ในรอบที่ลึกขึ้น อย่างการสัมภาษณ์หรือ assessment center ซึ่งมันใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งเงินมากกว่าเยอะ ทำให้กระบวนการโดยรวมมันเร็วขึ้น คล่องตัวขึ้นครับ
ฟังดูมีประโยชน์รอบด้านเลยนะคะ ทั้งเรื่องความยุติธรรม ความแม่นยำ การพัฒนาคนแล้วก็ประสิทธิภาพ แต่แน่นอนทุกเครื่องมือมันก็ต้องมีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังเนาะ
แน่นอนครับ
ประเด็นนี้น่าจะต้องคุยกันให้เคลียร์เหมือนกันค่ะ ใช่เลยค่ะ จุดนี้เป็นสิ่งที่ข้อมูลที่เราได้รับมานี่ย้ำตลอดเลยว่าการใช้ psychometric test ควรเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพรวมการประเมินทั้งหมด ไม่ควรใช้เป็นตัวตัดสินเพียงอย่างเดียวเด็ดขาด
อันนี้คือหัวใจเลยครับ เราสรุปความเป็นตัวตนหรือศักยภาพทั้งหมดของคนคนหนึ่ง จากคะแนนสอบไม่กี่ชุดได้ไม่ได้จริงๆ
อืม
ต้องตระหนักว่าแบบทดสอบแต่ละอย่าง มันวัดได้แค่บางมิติ แล้วก็อาจจะมีปัจจัยรบกวนอื่น ๆ อีกที่ส่งผลต่อคะแนนได้ เช่น ความไม่คุ้นเคยกับรูปแบบข้อสอบ ความกังวลตอนทำหรือแม้แต่พื้นฐานวัฒนธรรมที่ต่างกัน ก็อาจจะทำให้ตีความคำถามหรือสถานการณ์ต่างกันไปได้
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ปัจจัยพวกนี้ก็มีผลเนาะ
ครับ ดังนั้นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำตรงกันในข้อมูลที่เราศึกษามา ก็คือใช้ผลทดสอบเป็นแค่ข้อมูลประกอบ ควบคู่ไปกับวิธีประเมินอื่น ๆ อย่างรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์เชิงลึกที่เน้นพฤติกรรมหรือ competency
Behavioral interview ค่ะ
ครับ หรือการเช็คประวัติเช็ค reference หรือถ้าเป็นพนักงานภายใน ก็ต้องดูผลงานที่ผ่านมา performance data ประกอบด้วยเสมอ เพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ที่สุด เข้าใจคนคนนั้นจริง ๆ ก่อนจะตัดสินใจอะไรลงไป
เหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์ให้ครบทุกชิ้นนะคะ จะได้เห็นภาพรวมของคนคนนั้นได้ชัดเจนที่สุด สรุปได้ว่า Psychometric Test นี่เป็นเครื่องมือที่เอ่อมีประโยชน์มากนะคะ ถ้าใช้ให้ถูกวิธี
ครับ ทรงพลังเลยทีเดียว
มันช่วยให้เราเข้าใจมิติต่างๆ ของคนได้ลึกขึ้น ทั้งบุคลิก ความถนัดแนวโน้มพฤติกรรม ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็ช่วยสนับสนุนการตัดสินใจด้าน เอช อาร์ ให้มันมีหลักการมากขึ้น อิงข้อมูลมากขึ้น ลดการใช้ความรู้สึกหรือการเดาลงไปได้เยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญคือต้องเลือกใช้ให้ตรงวัตถุประสงค์ ต้องเข้าใจข้อดี ข้อจำกัดของมันจริง ๆ แล้วก็ใช้ผลอย่างมีวิจารณญาณ มีจริยธรรมด้วย การผสมผสานข้อมูลจากแบบทดสอบกับการประเมินเชิงคุณภาพอื่น ๆ อย่างสมดุลเนี่ย จะช่วยให้องค์กรสามารถคัดเลือก พัฒนา แล้วก็รักษา talent ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นธรรม และก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับทางองค์กรและตัวพนักงานเองครับ
เยี่ยมเลยค่ะ พอเราได้พิจารณาข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วนะคะ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจผุดขึ้นมาในใจเลยค่ะ ว่าในโลกที่เราพยายามจะวัดผลทำความเข้าใจคน ซึ่งมันซับซ้อนมีหลายมิติเหลือเกิน เราจะหาสมดุลที่ดีที่สุดได้ยังไง ระหว่างการพึ่งพาข้อมูลเชิงปริมาณที่ได้จากแบบทดสอบมาตรฐาน กับการประเมินเชิงคุณภาพที่ต้องอาศัยการสังเกต การพูดคุย การทำความเข้าใจบริบทของแต่ละคน เพื่อให้แน่ใจว่าเรามองเห็นทั้งศักยภาพที่วัดได้ แล้วก็ความเป็นมนุษย์ที่อาจจะวัดได้ยากของแต่ละคนอย่างครบถ้วนแล้วก็แท้จริงที่สุด เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้เก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ